ครับสวัสดีครับผมสวัสดีผู้ชมทุกคนนะครับผมก็เดี๋ยวคลิปนี้เราจะลุยกันต่อนะครับผมนะในการทำเอ่อทางบนนี้นะครับผม นะครับทำทางวิ่งนะครับทำทางเดินบนนี้นะครับไปเดี๋ยวลุยกันเลยผม ไปโอเคถ้ารถเกตเข้าได้แสดงว่าแมคโครเดินได้ครับผมนะแสดงว่าแมคโครเดินได้นะครับ เออปืดนะครับไปเรื่อยๆครับเออโอ้โหทำไมมันดันช้าเนี่ยอ๋อมันสงสัยมันออกนอกเขตครับผมนะครับ อ๋อมันออกนอกเขตครับผมนะครับเออไปดันไปเออโอเค อ่ามันออกนอกเขตมันจะอันนี้นะผม มันจะตกทำไมเนี่ยฮะ โอ้โหอะไรของพี่แกเดี๋ยว slope กูไม่สวยอย่าตกโอ้ยหนอ อย่าตกถอยเออถ้าตกปุ๊บต้องรีบ reset เลยผมเดี๋ยวเดี๋ยว slope มันไม่สวยนะครับ อืมโอเคไปดันไปปุ๊บหรือว่าเราจะแมคโครมาจุดค่อยๆเกลี่ยๆไปดีวะ แบบนั้นมันจะนานมากเลยนะครับเออเอาค่อยๆดันไปอย่างนี้ก็ได้ปะ อ่าโอเคไปค่อยๆดันไปแบบนี้ก็ได้เออ ไปดันไปครับผมดันไปตึ๊ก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 ถอยมาอีก มันก็มีแต่ช่วงนี้แหละที่มันจำกัดอ่าขอบเขตนะครับผม ดันไปครับมือบื้อดันไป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 อย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละเออที่สังคมต้องการหน่อยอย่างนั้นแหละ ดันไปเรื่อยๆผมดันไปเรื่อยๆนะครับดันไปเรื่อยๆนะครับโอเคอย่างนั้นแหละ อย่างนั้นแหละเออมันสูงเกินก็ถอยมาผมมา ถอยมาก็ดันไปใหม่ผมมือบืนดันไปใหม่ครับผมนะครับอย่างนั้นแหละ อย่างนั้นเลยผมนะครับอย่างนั้นแหละเออนั่นแหละนั่นแหละแวบนี่ แวบอย่างนั้นแหละเออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละเออฮ่าฮ่าฮ่า ยอดไปเลยมันล่ะฮ่าฮ่าแวบปึ๋ง ว่าบืดเย้ยวู้หลักหลักบืนเดินหน้าดิไอ้หนู โอ้โหแล้วมึงจะโง่ยลงทำไมเนี้ย <laughs> ดูดิมันค่อยๆวืดวืดลงอยู่เนี่ยโอ้โหต้องบิดละเออบิดแล้วก็ถอยผม แวบถอยแวบถอยดิ โอ้ยถ้าลงไปนี่ reset ทันทีแล้วผมนะครับอย่าไปอย่าไปปล่อยมัน <laughs> ลงตกลงไปสวยนะ slope ไม่สวยนะผมมันจะพังหมดนะครับมันจะไม่สวย อืมหรือว่าเราจะแมคโครมันค่อยๆเกลี่ยดีวะทุกคน นะครับ โอ้เอารถไถนี่เป็นชั่วโมงครับผมมันนานเหมือนกันนะรถรถแมคโครนี่มัน มันเอ่อช้าก็จริงแต่มันชัวร์นะไปเดี๋ยว เอาลองเอาแมคโครไปดูครับผมนะครับ <laughs> ช้าแต่ชัวร์ครับผมนะครับโอ้โหไม่ใช่ไม่ใช่ช้าแต่ชัวร์นะครับ ไปลองดูครับผมนะลองแมคโครไปลองดู นะครับ โอเคโอเคขึ้นไปผม อึ๊บ อึ๊บโอ้โหขึ้นได้ไหมนี่ขึ้นพอดีไหมนี่เฮ้ยพอดีครับผม อือโอเคขึ้นได้ขึ้นได้อือโอเคอย่างนั้นแหละเออมันก็เหมาะสมกันหน่อยนะ นี่อย่างนี้แหละอ่า อ่าลองดูดิ slope ไม่สวยเลยเห็นไหมอือหือมาเดี๋ยวเราแต่งเองดีกว่าครับผมไม่ไม่ถูกใจว่ะไอ้บ้านรถไถอ่ะ เออแต่งเองดีกว่าแต่งเองดีกว่านะผมนี่อ่ะค่อยๆเขี่ยไปครับผมค่อยๆเขี่ยไป เรื่อยๆนะผมเรื่อยๆนะครับนี่ผมเราก็โรยๆลงไปเลยนะผมโรยๆลงไปเลย นะครับผมแล้วก็แต่ง slope ด้วยครับเวิบนี่ผม แต่ง slope ด้วยอึ๊บจึ๊บจึ๊บนี่แบบนี้แหละ เดี๋ยวให้มันพ้นตรงนี้ไปก่อนนะเดี๋ยวค่อยเอารถไถนะผมเดี๋ยวค่อยเอารถไถนะครับ โอเค นี่ผมไปเรื่อยๆผมไปเรื่อยๆนะครับปึ๊บนี่โอ้โหขุดลงเยอะขุดลงเยอะอยู่เหมือนกันนะ เพราะว่ามันกว้างไงเนาะแมคโครนะมันกว้างนะครับ ชื่อโอเค นี่ผมเทไปแล้วผม <laughs> ยังแจ่มเข้านะยังแจ่มนะ โอ้โหผมเอ่อรถไถไอ้รถแมคโครนี่มันทำทางไม่เรียบครับผมนะมันก็เลย เวลาเดินผมกลัวมันเอ่อ กลัวมันตกนะผม <laughs> มันทำทางไม่เรียบครับผมนะครับทำทางไม่เรียบ โอเคครับผมแต่ว่ามันก็ทำได้อยู่นะ เนี่ยไปเรื่อยๆแบบนี้แหละแมคโคร นะผมนะแต่ว่าก็ได้อยู่นะเนี่ยไปเรื่อยๆครับผมไปเรื่อยๆไม่ต้องรีบครับผมนะ ไม่ต้องรีบไม่ต้องร้อนครับผมนะไปเรื่อยๆชิวๆสบายๆครับผม โอเคนะครับผม ไปเรื่อยๆครับผมปึ๊บโอเค นี่ครับผมน่าจะเดินได้แล้วนะน่าจะเดินได้แล้วนะครับไป ลองเดินดูผมปึ๊บไป ดึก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 โอเคเออได้ครับผมได้นะสบายสบายตรงนี้มันก็จะนูนนิดนึงครับผม ช่างมันนะผมไม่เป็นไร <laughs> อาจจะนูนๆนิดนึงครับผมปึ๊บโอเคผมไปเรื่อยๆผมปึ๊บ เกียร์ไปแล้วก็เอามาเอามาลองทางครับผมนะเอามาลองทางเอาดินมาลองทางครับผมนะครับ เนี่ยเอาดินมาลองทางแบบนี้เออนั่นแหละปึ๊บเนี่ยนั่นแหละที่สังคมต้องการนะผมนะครับ อย่างนั้นแหละอย่างนั้นเลยฝั่งนี้เทรดลองได้ไหม ลองได้ครับผมนะครับ ชื่อ โอเคผมไปเรื่อยๆครับผมนะครับไปเรื่อยๆนะครับผม เดี๋ยวการที่เอาแมคโครทำทางมันก็มันจะมันจะช้าผมแล้วก็ อืมผมว่ามันจะชัวร์แล้วก็ง่ายกว่านะเอาแมคโครทำทางมันง่ายนะแต่ว่า มันข้อเสียก็คือมันทำทางไม่ดีครับผมนะมันจะเป็นหลุมนะครับผมมันมันจะไม่เรียบกับ มันเสี่ยงต่อการรถตกมากนะครับ <laughs> เสี่ยงต่อการรถปิ้นตกมากครับผมฟืบ โอเคตรงนี้ดินต่ำอ่ะ อ่าผมตรงนี้ต่ำครับแม่อะไรเดี๋ยวเราหลอยล้วงเอาดินด้านด้านหลังก็ได้นะครับ <laughs> หลอยล้วงเอาผมนะครับหลอยล้วงเอา อ๋อทำเพราะว่ารถไถนี่ล้วงไม่ได้นะแมคโครล้วงได้ครับผมได้เปรียบนะครับได้เปรียบตรงนี้ โอเคดึงกลับมา ชื่อโอเคนะครับผมปึ๊บนี่นะครับ อืมเนี่ยดึงกลับมาแบบนี้เออนั่นแหละสบาย สบายสบายชิวๆครับผมปุ๊บนี่โอ้โหทำไปเรื่อยๆครับผมทำไปเรื่อยๆนะ ทำทางไปเรื่อยๆแบบนี้แหละนะครับ เพลินดีครับผมเพลินดีนะ อืมเพลินดีเพลินดีไปเข้าได้หรือเปล่ามันรู้สึกมันแคบเกินไปเนี่ย อืมรู้สึกมันจะแคบเกินไปว่ะทุกคน โอ้ยอะไรวะเดี๋ยวเอากองนี้ออกก่อนโอ้โห อะไรวะเนี่ยเอาลองเดินไปดูลองเดินไปดู อย่าตกนะเว้ยอย่าตกนะตกไปนี่ซวยเลยนะเนี่ย อ๋ออ๋อสว่างขึ้นเยอะเลย จะปิดทำไมก็ไม่รู้อืมเดี๋ยวผมเอารถเกรดมาเกรดก่อนดีกว่านะผมเพราะว่า เฮ้ยตรงนี้รู้สึกว่าดินจะขาดป่ะเดี๋ยวเราผมขอลอยล้วงเอาด้านหลังก่อนนะ ลอยล้วงเอาผมลอยล้วงเอาฟ้าบลองล้วงได้ไหมนี่ล้วงได้ไหม โอ้โหบูมสุดไอ้บ้าเอ้ยมันอะไรวะ บูมสุดเชยดูดิล้วงก็ล้วงไม่ได้ โอ้โห ล้วงก็ล้วงไม่ได้ครับผมนะครับ โอเคเดี๋ยวเราทำมาถึงตรงนี้ก่อนนะเดี๋ยวเราค่อยเอารถไถมาเกี่ยผมนะครับ โอเค เพราะว่าตรงนี้รู้สึกมันจะต่ำครับผมนะดินดินดินจะขาดครับผมนะ โอเคผมโอเคฟ้าฟ้าฟ้า โอเคฟ้า โอ้โหยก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 เอ้ยหนู ถอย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  ชื่อโอเค ไปเรื่อยๆผมมาไปเรื่อยๆนะเราอาจได้กี่นาทีนะ แปดนาทีครับผมนะไปเรื่อยๆผมชิวๆเพลินๆไปเนาะนะครับผม เพลินๆชิวๆครับผมไม่มีการตัดนะครับผมปึ๊บโอเค โอ้โห มีการจะตกด้วยนะ จื้อดึงฝั่งนู้นไปดึงฝั่งนู้นไปดึงฝั่งนี้ถอยจะตกก็หยุดเลยผมจะตกก็หยุดเลย เฮ้ยมันดึงถอยได้ป่ะดึงถอยได้หรือเปล่า ผมว่ายิ่งยิ่งดึงถอยยิ่งหลุดป่ะผมว่านะ อืมยื้อหยุดอ่าไม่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 ให้ตก เดี๋ยวมันเสียผมเดี๋ยวงานมันเสียนะ ไปเดี๋ยวเอาเอารถเกียรไปเกียรแล้วก็ไอ้นี่ดีกว่านะผมเอารถเกียรไปเกียรนะผม แล้วหน้างานอยู่นี้ดูดูไม่โคนไปเกิดอยู่นู้นโอ้โห อะไร <laughs> หน้างานก็อยู่ตรงนี้นะแต่ไปเกิดตรงนู้นมันคืออะไรครับ เดินขึ้นไปผมเดินขึ้นไปนะครับ โอเคนะผมอันนี้ก็คือหน้างานที่แมคโครทำนะผม โอเค วางผาลงปึ้ง วางลงเรียงปึ้งโอเคผมประมาณนี้ผมนะครับแล้วก็ดันไปเลย แมนโอ้โหทำไมไม่ดันให้หรอลูกพี่ เนี่ยมันทำยากมากนะครับทุกคนนะทำยากจริงนะ เออเอาไงดีวะ ทำยากมากนะดูดิเอแล้วมันมันสุดขอบเขตเนี่ยมันสุดขอบเขตแล้วทีนี้มันก็ดันดันช้าผมนะ ดันช้ามากนะครับดูดิมันสุดขอบเขตแล้วเนี่ย ปึ๊บปึ๊บนั่นนั่นนั่นอย่าดันไวดิ เมื่อกี้ดันช้าทีนี้จะมาดันไวคืออะไร โอ้โห อ๋อตรงนี้รู้สึกว่า จะตกนะดินมันรู้สึกขาดไงไม่รู้อะ ดินดินดินขาดก็เกียร์มาดีเกียร์มาดี ดินขาดก็เกียร์ลงอีกดีครับผมนะรออะไรครับเออจะยากอะไรครับนี่เกียร์ลง นั่นแหละนั่นแหละเออดันลงเออบืดดันขึ้นนะผมดินดินเยอะก็ดันขึ้นครับผม ดินขาดก็ดันลงครับ <laughs> แหม นี่ครับผมหมดเวลาก็ถอยครับผมนะเออบืนเพลินดีครับผมนะเพลินดีนะครับดูไปเรื่อยๆครับผม แหม เก็บบืนเกตไปเรื่อยๆครับเอออย่างนั้นแหละถอยมา บืนนะครับนี่ครับไปเรื่อยๆครับผม อ๋อเริ่มสวยแล้วเห็นไหมเนี่ยพอมีอ่ะเบิร์มด้านด้านด้านอะไรวะ พอด้านด้านด้านบนเรียบมันก็จะสวยครับผมนะครับ ว่าบืนนะครับอย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละโอเคถอย อย่าตกลงไปดีน้องโอ้ยอะไรของน้องเนี่ย ถอยขึ้น โอ้โหอะไรของพี่แกเนี่ยดูดิดูดิไม่ไม่ถอยให้เลยนะครับ หยุดหยุดเอออย่างนั้นแหละ โอ้โหดูหน้างานอยู่อยู่ตรงนู้นนะผมหน้างานอยู่ตรงนู้นดูมันมาเกิดอยู่ตรงนี้โอ้โห เอารถไอ้เข้าบ้านเลยเอารถนี้เข้าบ้านเลย ดูหน้างานก็อยู่ตรงนู้นนะ แต่ทำไมมันมาเกิดอยู่ตรงนี้เอา มึงบ้าหรือเปล่านะ ขึ้นตรงนี้ก็ไม่ได้ขึ้นได้หรือเปล่า นี่อยากขึ้นเหลือเกินเนาะอยากขึ้นเหลือเกินนะ แต่ผมว่ามันจะพังนะ อือพังหรือเปล่าวะ พังหรือเปล่าวะ ดันขึ้นไปเลยผมดันขึ้นไปเลยเอ้ยเอ้ยอย่างนั้นไม่พังไม่พัง ปั๊บนะผมเอ้ยอย่างนั้นแหละเอ้ยอย่างนั้นแหละ เดินขึ้นไปตรงนี้เลยผมนะครับถอยมาแวบโอเคดันใหม่ ปั๊บบุนบุนบุนดันใหม่ดันใหม่เอ้ยอย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละบุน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 อย่างนั้นแหละเอ้ยอย่างนั้นแหละ โอ้ปวดหัวผมโอเคผมไปเจอใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะผม พักผ่อนก่อนนะสวัสดีครับผม